สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูชยเดชเนวีระอีกเช่นเคยนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความเสื่อมอำนาจของอาณาจักรสุโขทัยนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปวิดีโอเลยครับ
สาเหตุนะคะที่เกิดการเสื่อมนะคะ เกิดจาก ปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในนะคะ ซึ่งเรามาดูปัจจัยภายในก่อนนะ ปัจจัยภายในนะคะ ก็คือการเหมือนการแย่งชิงอำนาจของผู้นำนะคะ มันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ ทำให้มีการเข้าแทรกแซงได้ง่ายนะคะ ความไม่เข้มแข็งของผู้นำการถูกตัด ทางการค้านะคะ เหมือนเราเนี่ย ต่างประเทศเข้ามาเนี่ย ไม่ได้เข้ามา ทำการค้ากับเราทางตรงเหมือนต้องมีพ่อค้าคนกลางนะคะ ในสมัยนั้น สองนะคะ ปัจจัยภายนอกนะคะ ก็คือ จากการขยายอำนาจไปทางเหนือนะคะ โดยกำลังทหาร การแทรกแซงภายในการ สร้างสัมพันธ์กับเครือญาติทำให้อ่อนแอลงนะคะ ก็คือกำลังทหารจาก ทางตอนเหนือเนี่ยมัน เราเหมือน พูดง่ายๆว่าถ้าเรา ผู้นำเราไม่มีความเข้มแข็ง แล้วเกิดการแย่งชิงกันเองนะคะ ใน อาณาจักร ความสามัคคีก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยเหมือนมันทำให้เป็นส่งผลให้เกิด เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยล่มสลายลงนะคะ
จบกันไปแล้วนะครับนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างครับถ้าใครยังไม่เข้าใจให้ไปดูในหนังสือมาประกอบกันนะครับ แล้วอย่าลืมทำงานลงในสมุดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ